กลางไปทางนี้ก่อน อุ้ยหนาว ต้ม อุ้ย โอ้ย เฮ้ย น้ำดิ ขนาดว่าน้ำแดด จัดระวังเว้น เพราะแดดค่อยมากกับน้ำ เดี๋ยวจะเย็นจ่อยๆเขาเลย ไปสิก่อน มันมีทางลงทางอีกทีนึง ที่ขามห้องเลยวะ ที่ไรยังได้หนามันลาย ที่พวกมันจะได้เปลี่ยนเนาะ
เอา
ไม่ยังพันไม่ไรป้าป่ะ ฮะ ฮะ ถ้าจะอะไรปลาออกจากไหนครับ ปลาบ่ โอ้ตัวนั้นอยู่ทางพุ่นเนาะ ไรตัวนี้ทำไรตัวนั้นขึ้น ไหน นี่บ่ เอ๊ะเห็นแล้วตัวหนึ่ง เห็นตัวหนึ่ง เห็นตัวเดียว ที่คิดเอา เขามีน้องเอามั้งเขามีปลายหนังคนมั้งนั่นตัวปืน มันยังเหลืออยู่ ไอ้พื้นป้าไปแล้วมันทำ ไม้ไผ่อ่อน มีไหมมีไหม โอ้ เตะหินโอ้ย ก่อนนี้ตั้งสงบอยู่ เฮ้ย ตัวเก่าบ่หรือตัวใหม่ ตัวใหม่ดิ แค่เลยของ เมื่อกี้ตัวปลาหมางปลากุหลาบ น้องหลุมบ่ ไปปลายน้องตัวนี้ครับ ปลายน้องตัวนี้ แล้วทีนี้ขึ้นไปปลายมัน นี่คือไปปลายเพราะว่าน้ำมันตกอยู่ทางปลาย มันปลาตะเพียนบ่ เอา เอาเสือกมัดปากของ เอาเสือกมัดปากของแล้วก็ เสือกมัดปากของด้วย กลางใหม่ กลางไปเลย กลาง ที่ทางปากมันเลย โอ้เจ็บแอวเลยลงมา ต้องต้มเกลือ ไม่ได้ งมเขาก็ต้องหมุดอย่างเดียวแล้วงมปลาตอง คือกลางหม้อสิไหลเอา กลางอะไรสิ
อืมโอ้มันอยู่ในป่า
นี่คนก็ต้องคิดว่างมเอาในป่า ไหลมันบ่ยอมออกมาถึงหม้อเลย
อืม
เลยดิ
มันหลีอยู่
นั่นเก็บไปนี่
อ๋อ
เก็บไปนี่
ได้ปีกหนึ่ง
เก็บไป ใช่เลยเอาของมาดู บ่ได้นั่นเว้ยบ่ลืมเอาใหม่มา มาซักลักแล้วก็ เอาไว้ มาไปก่อน แม่เติมดิ ของใส่กัน โอ้ย ของกับฟ้ากับอ่าไปเบิด ปลาหมอกมันถอกันเบิดเลย มันเบิดมันใส่เดียวกัน ปลาหมอกมันคือปลาแฮปลาแฮมีเบิดกูขนาด ปลาหมอกนี่ใส่เดียวกันเบิด มันต้องปลดแต่ตอนเอาของไปนำมันปลดตอนเขายามมันนะ เขาพอท่านฝ่าเก็บเขาเขาปลดไปนำปลดเอาปลาก่อน นะเดี๋ยวปูหมอง โอเคเลย ปลดง่ายมายังหรอ นี่สีปลามันเข้ามาถมกันเลย มันดอนต้อง สุกหัวพอดี แต่พอมีอยู่ปลา แต่ว่างลุมมันสิร้ายว่างลุมเพราะว่าเขาบอกท่านเนี่ยหา ที่ปลาตองเอามองเจ็ดเซนลงไปนำนะ แต่ว่างลุมมันที่เอามองเจ็ดเซนลงนำกลางมองเจ็ดเซนไปนำ ถือมันฝกถือปลาทุ่มปลาใหญ่ปลาเจ็ดเซน โอ้ย อ่ะถือให้เนี่ย มือหนึ่งนั่นมือหนึ่งถือถือสิละเดียวมาสิ มันจะตีปลดแล้วเร็ว ปลดบ่แล้วเร็วเลย ปลาอะไร เออมันเสร็จ โฮมเขากั้นมาจะปลดทีเดียว ปลดยากกว่าเฮาปลดข้ามองปะแต่พอถ้าได้กูที่แหลม กูที่แหลมปลดง่ายกว่า พอดีสักหลอด มองสามเซนสามเซนกว่าพอดี เดี๋ยวปลาตัวใหญ่ดีได้ปลา จะรุ่นมันใหญ่ๆสุกมันรุ่นหน่อยยังร้ายอยู่หน่อย เขาก็เอามองมากลางไหลกันแต่ว่ามองกับปลารุ่นนี้ แต่รุ่นหน่อยงมในฝั่งมันไหล ส่วนจิตงมเอามีแต่รุ่นหน่อย แต่ว่าได้แต่ว่า โอ้ โปโลปก ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้หัวจุกมองถึงไปขึ้น อืม สักหลอดมั้ง เดี๋ยวไหน หนาวหนาว โอ้ย คำมากยำได้คำ อ่ะได้ซ้ำนี่พี่น้อง เห็นบ่ ได้อยู่หีบหนึ่งเรียกอย่างหนึ่งนะ นี่จะปลานี่แหละ ก็ได้ปีงแรงอยู่ แต่มันนั่นแรงที่ลงตึก ตึกแง่อยู่นี่แหละน้ำโค้งแหละ นี่ไปลงหวยเบิง ว่ามันอากาศมันหนาวโอ้ยมาค่ำแล้วมันตัวเย็นจ่อยๆคือเก่าไป ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ หาปลาอยู่ลำห้วยได้พอแต่ได้กิน อ่ะขึ้นเมื่อก่อนพี่น้องสำนี้นะครับ ไปก่อน